บอกว่าเนื่องจากมีปริมาณเปลือกหอยทิ้งอยู่ในพื้นที่แล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษเป็นปริมาณมากก็เลยต้องการปรับปรุงต้องการพัฒนาตรงนี้ก่อให้เกิดประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราจะวางแผนธุรกิจสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือโอกาสทางการตลาดมันไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโอกาสทางการตลาดเลยนะคะข้อมูลการเติบโตของธุรกิจปลาสวยงาม
ค่ะอาจารย์
อืม ตรงนี้เขียนพฤติกรรมผู้บริโภคด้วย แต่ว่าไม่มีในเนื้อ อืม ทฤษฎีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตรงไหน
ขอโทษค่ะอาจารย์หนูใส่ไว้ในบทสาม
ทฤษฎีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ตรงไหน
ไม่มีค่ะอาจารย์
ระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่กี่ปีคะ
อยู่ที่หนึ่งปีกับสองเดือนค่ะ
อืม สูตรคำนวณอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ หนูใช้ Excel อะค่ะ หนูก็เลยไม่ได้ใส่สูตรมา เดี๋ยวหนูจะไปใส่มาให้นะคะ
ใส่สูตรแทนค่าในสูตรแล้วถึงจะมีคำอธิบาย
ได้ค่ะอาจารย์
มูลค่าสุทธิของโครงการใช้ Discount Rate Factor เท่าไหร่คะ
อ่า สักครู่ใช้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เนี่ยค่ะอธิบายไว้ไหมคะ
เออใช่ตรงนั้นหนูเขียนว่าโดยกำหนดอัตราผลตอบแทนเท่ากับเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้หนูเขียนถูกไหมคะ ข้างบนตารางค่ะ
อ้างอิงจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าอะไรคะ
คือหนูค้นไปอะค่ะ แล้วก็หนูก็เจอว่าดอกเบี้ยเงินกู้หลายๆธนาคารมันหกกว่าๆอะค่ะ หนูก็เลยตีเป็นเจ็ด
อืม แล้วไอ้แถวที่ไม่ตรงเนี่ยคะ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวจัดให้ใหม่ค่ะ
ไอ อาร์ อาร์
ค่ะ
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ แปดสิบแป๊บนึงนะคะ แปดสิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อยู่ตรงไหนของตารางคะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ออก แล้วมันออกมายังไงคะ
อ๋อ
ไม่มีสูตร ไม่มีอะไร อยู่ๆก็มีคำพูดออกมา
คือหนูใช้ Excel คำนวณนะคะเขามันเป็นแบบใส่สูตรไปได้เลย
อืม
ก็เลยไม่ได้แสดงให้ดูขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ
สรุปว่ามันไม่มีคำอธิบายเนาะว่าตกลงเนี่ย เวลาทำแล้วเนี่ยตัว สี่ พี อ่ะต้องทำยังไง Product Price Place Promotion มันมีแต่คำอ้างอิงว่า งานวิจัยบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ แต่มันไม่มีข้อมูลในเชิงรูปธรรมที่ว่าถ้าวิสาหกิจชุมชนเอาไปใช้อะจะทำยังไง
อ๋อ อาจารย์ให้หนูอยากออกให้หนูออกแบบตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
แล้วคุณเรียนวิชาอะไรเกี่ยวกับการวางแผนธุรกิจมาบ้างอะคะ
ค่ะ เดี๋ยวทำให้เพิ่มค่ะ
อืม
จบแล้วเหรอคะอาจารย์
อืม
งั้นขออนุญาตทวนนิดนึงนะคะ คือว่าที่อาจารย์พิมพ์มาในแชทอะค่ะ อาจารย์ต้องการให้หนูไปทบทวนทฤษฎีเพิ่มใช่ไหมคะ พวกการเติบโตของธุรกิจปลาสวยงาม วัสดุกองที่ใช้เพาะเลี้ยง พฤติกรรมผู้บริโภค สี่ พี กับ สี่ ซี อะค่ะ
อืม
แล้วก็กรอบแนวคิดที่แคปมาเพราะว่าต้องการให้หนูอธิบายใช่ไหมคะ
ก็รู้นี่
ค่ะ ขอทวนนิดนึงเอ่อนอกนั้นก็จะเป็นพวกหน้าปกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบอ้างอิง
ทั้งเล่มอะค่ะ ไม่ถูกต้องตามคู่มือมก.ทวนใหม่เถอะค่ะ จัดหน้าบางหน้าก็กั้นหน้ากั้นหลังดี
ได้
บางหน้าก็ล้นออกไป
ได้ค่ะ ขอบขอบคุณมากนะคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะ กลุ่มตัดสินใจลงทุนไฟฟ้า
ค่ะอาจารย์